สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กชายธีรพัฒน์นาเมืองรักนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชื่อเล่นที่ฟีฟ่านะคะ วันนี้จะมาท่อง บทอาขยาน นิราศภูเขาทองนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ มาถึงบางธรณีทวีโศก ยังวิโยคจากใจ ให้สะอื้น โอสุธาหนาแน่น เป็นแผ่นพื้น ถึง 42,000 ทั้งแดนไกล เมื่อเคราะห์ร้ายกายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้ รังเร่อยู่เอกา ถึงเกร็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเก้ามวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรสุข เหมือนตุ๊กตา ทั้งขัดหน้าจับเขม่า เหมือนชาวไทย โอสามัญพันแปร ไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครอย่าเป็นหนึ่ง อย่าพึ่งคิด ถึงบางพูดพูดดี เป็นสีสัก มีคนรักนกถ้อย อร่อยจ แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์พอพูดจา ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพี่ฟีฟ่านะคะ
สวัสดีค่ะพวกพี่เป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3วันนี้พวกพี่จะมาแสดงเรื่องพระสุริโยไทยค่ะทอช้างตอนพระเจ้าแปร ประหาร ปลิดชีพพระสุริโยไทยค่ะ ขอเชิญน้องๆทุกคนรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ณ เมืองกรุงศรีอยุธยา มีพระมหากษัตริย์นามว่าพระมหาจักรพรรดิ มีพระมเหสีนามว่าพระสุริโยไทย กำลังวางแผนที่จะไปสู้รบกับค่ายพม่า
ข้าอยากออกไปรบข้าอยากออกไปปกป้องเพื่อบ้านเมืองของข้า
หม่อมฉันไม่เห็นด้วยกับการที่พระองค์จะออกไป เหมือนจะโดนคนหลอกให้ไปติดกับดัก
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเราเป็นถึงพระมหากษัตริย์เราต้องออกไปปกป้องเพื่อบ้านเมืองจะให้เรานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะออกไปรบกับพระองค์เอง
ณ สนามซ้อม ณ สนามรบ
เฮ้ย นี่ผู้หญิงนี่หว่า ไอ้นี่หว่า น้องพี่ ทำไมน้องมาด่วนจากไปก่อนพี่อย่างนี้ล่ะน้อง แล้วชีวิตพี่จะอยู่อย่างไรถ้าไม่มีน้อง น้องมาตายด่วนจากพี่อย่างนี้ไม่ได้นะน้อง
เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณครูประจำชั้นนะครับขึ้นบนเวทีนะครับและต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับนักเรียนนักแสดงชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่3ครับขอเรียนเชิญครับผม
ตอนนี้นะคะบทละครของเราได้จบลงแล้วในตอนพระเจ้าแปรนะคะปลิดชีพพระสุริโยไทยได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะคณะครูทุกท่านและผู้ปกครองที่ร่วมชมรับชมรายการของเรานะคะขอบคุณค่ะ